แม่อยากมา
เดี๋ยว
โอ้
แล้ว
ยานยาน
โอ้ ล่มเบิดกล้อง
กด
คนเลยล่มเบิด
ลุม เอามาเอามายานบอ
จะไป
ลงไปเอาหันเอื้อยเห็นหัน เอามา อุตส่าห์เอื้อยเอามาให้
ลงใดล่ะนี่หือ
แม่แม่เอายาใส่
มันใส่แล้วอืมเดี๋ยวนั่นนั่นนั่น โอ้ยสร้างก็บ่เตรียมพร้อมเนาะ
แม่ แม่มา ให้ให้แม่
สร้างก็
แม่มาเอง
สร้างสร้างก็มัดให้ติล่ะ
แม่มาเอง
เอา
มาเอง
บ่ได้ปาดบ่เป็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอามันให้อีกตัวหนึ่ง หนูมาเป็นอยู่แล้ว
อ่ะเอา เบาๆค่ะเบามือหน่อยค่ะเจ็บมากเลยค่ะ
มันแล้วนี่
เอาเบาๆเรา
มันแล้วนี่บอก
เบาๆ
หือ
เออเราก็เบา
มันแล้วนี่
เบาๆนะคะ
ตอนนอนก็แกะออกนำด้วยแม่
หือ
หนูชีเฮ็ดเป็นเปียให้
เป็นเปียเลยบ่
อืมเอาเฮ็ดนี่น้ำนี่ เฮ็ดนี่น้ำ หนูเออเดี๋ยวเอื้อยเห็น
โอ้ยลูกค้าง่วงแล้วนะคะ
ตอนแกะออกเด้อ
เอามา มัดไหมเนี่ย
อ๋อจะให้ แม่ยัน ถือเดี๋ยวมันสิบิน
นี่หยังถือหยังอยู่ไส
ดูดิ
มันสิบิด มันบิดแล้วเนี่ยมันสิหลุดบ่
มัน ฉันสวยฉันจะมัดนะคะ
สวยๆเลย
เดี๋ยวฉันไปเอายา
อ่ะ เบาๆหน่อยค่ะช่างมือเบาหน่อยค่ะลูกค้าไม่เข้านะคะแบบนี้
เดี๋ยวฉันไปเอายา
ยืม มือไว้ใหญ่
มันไม่ใช่
เดี๋ยว อาลีนมันเจ็บลูก แล้ว
อย่าอดทนแน่
โอ้ หนูก็มือเบาหน่อยสิคะ
เอายานะ เอายาฉีดแดง เอาดิ
ที่ไหน
แม่มา พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยมาเยอะ
ก็ลาดินไปเบิร์นเอื้อชีมานี่เบิร์นเบิร์นผมเอื้อ ได้ อย่ามาโอ้ยไอ้เขียวไม่มานี่ก็เย็นเย็นถือ
แบ่งผู้ละข้างเด้ออย่าไปใหม่อย่าไปใหม่โอ้
แม่ตั้งให้ดีๆ
อืมอืม
แคน หลายๆเดี๋ยวมันจะผ่าเปียเป็นแต่เปียเป็นหมูเลย สมุเลย ก็ใส่ดีล่ะ อ่ะให้เป็น ให้ แค่นี้เนาะ เห็นนี่นะ
จะเสร็จหรือยังเนี่ย อืม
ก็จะจะเสร็จแล้วหนูจะนอนใช่ไหม เออเสริมสวยจะ
โอ้โห สวยนะเนี่ย มัดผมสวยนะเนี่ย
ใช่ใช่ยัง
คุณนินมัดได้หรือยังคะเนี่ย
ยังไง
ยังไม่ได้เลย
มาหัวใจ
มัดหัวใจ
จะมา สวย